สวัสดีครับเพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับศูนย์แปดหนึ่งหกสามสี่หกห้าหกหนึ่งนะครับศูนย์เก้าสี่สี่สามห้าสามห้าแปดสี่นะครับผมวันนี้จะมารีวิวเตาซาลาแมนเดอร์นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวซาลาแมนเดอร์แก๊สสองหัวนะครับผมราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับหนึ่งหัวอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับผม นี่ครับตัวจะใส่ได้สี่ถาดนะครับผมข้างบนจะเป็นอินฟราเรด นี่นะครับอายุการใช้งานยาวนานครับผม นอกจากนั้นก็ยังมีตะแกรงด้วยนะครับลูกค้าเจ้านี้ซื้อตะแกรงเสริมสามอัน นะครับผม ราคาตะแกรงจะอยู่ที่ตะแกรงละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสแตนเลสสามศูนย์สี่แท้ครับผม นี่นะครับใส่เข้าไปได้ตรงรุ่น ปึ๊บ นี่ครับ แล้วก็ใครอยากรู้ขนาดนี่ผมวัดขนาดให้ดู ยาวอยู่ที่ เจ็ดสิบสองนะครับเจ็ดสิบสาม แล้วก็ลึก ลึกก็อยู่ที่สามสิบห้านะครับแล้วก็สูง ยาวเจ็ดสิบสอง ลึกสามสิบห้านะครับสูงห้าสิบเอ็ดนะครับผม นี่นะครับ ยาวนะครับ ก็ใครสนใจนะครับก็ติดต่อได้ที่เพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับ ศูนย์แปดหนึ่งหกสามสี่หกห้าหกหนึ่งครับศูนย์เก้าสี่สี่สามห้าสามห้าแปดสี่นะครับขอบคุณครับ